สุกเรียบร้อยครับผม บ่ต้องให้แห้งหลายดอก เอาไว้ซดน้ำแน่เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ แม่ไหลสไตล์แชนแนลครับผม พบกับผมบ่าวกึ่มครับ มื้อนี้บ่าวกึ่มสิมาเฮ็ด นี่ หมกหม้อปลาแขยงครับผม ปลาแขยงถืกแหถืกเหอนั่นแหละ ก่อนอื่นเฮามาตำเครื่องแกงก่อนครับ เครื่องแกงก็มีเกลือ ใส่ลงไปเลย เขียงเอาไว้หั่นเนาะ เอานี้ก็มีเกลือ ปุกๆ เติบ บ่เผ็ดบ่แซ่บ บ่เผ็ดดอกไม่ไง เกลือ พริก เพราะฉะนั้นตำเกลือกับพริกครับ บอกแม่ใหญ่ว่าแม่ใหญ่จะเฝ้ากินข้าวเด้อ <laughs> ปกติป่านนี้แม่ใหญ่แกกินแล้วครับ แม่ใหญ่บ่ได้ออกกล้องหลายมื้อแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้เอาแม่ใหญ่ออกกล้องนำ บอกแม่ใหญ่รออยู่ ปกติผู้เฒ่าต้องกินตรงเวลาครับ ผู้สันเมื่อย หนังติ๊กนี่เอาไว้ไล่ไก่ครับ ให้ไก่มันย้าน เดี๋ยวมันสิมาตำกล้อง กระสุนจริงก็มี ถ้าแม่นมันดื้อไล่ๆ บ่ไปต้องจัดการ เอาพ่อก่อนครับ แล้วก็ตะไคร้ครับผม ตะไคร้จักสองหัว เครื่องแกงปุกๆ เติบค่อยหอมครับผม มาใกล้กูเด้อ มาใกล้กูเด้อ เปลี่ยนเมนูปลาเป็นเมนูไก่เด้ กระสุนเต็มแก้วอยู่นี่ โอ้ เอาอีกเนี่ย เครื่องปุกๆ มันค่อยแซ่บ เครื่องแกง มาตรฐานเครื่องแกงเฮาหลักๆ สามอย่างก็มีแค่พริก เกลือ ตะไคร้ หอมแดง แต่มื้อนี้บ่าวกึ่มมีข่าก็เลยเดี๋ยวสิใส่ข่านำครับจักหน่อยเนาะ ใส่ก็ใส่บ่ได้แล้วแต่ครับผม ใส่ก็หอมดีคือกันล่ะ ผักมื้อนี้ก็ผักอีตู่ลาวนั่นล่ะครับ ต้นหอมหน่อยหนึ่ง กับหอมดอก แม่ใหญ่เพิ่นสิเอาไว้ผัดใส่หมู เพิ่นบอกว่าเอาหอมดอก ดอกหอมนะ เพิ่นว่าเอาใส่นำแนวว่าซั่นว่า บ่าวกึ่มก็เลยหั่นใส่หน่อยหนึ่งครับผม ปุ๊กๆ เติบ เนี่ย ผมเนี่ย ผมจะตำเครื่องแกงมานี่ บ่ต้องแหลกหลายดอกครับ เทียบหยาบก็พอ ยามเว็นก็จั่งซี้ล่ะครับ บ่าวกึ่มถ้าบ่ได้เข้าป่าก็อยู่บ้านล่ะครับแม่ใหญ่ เดี๋ยวเอฟซีแม่ใหญ่สิคึดฮอด บอกก็ตาซะ พอละ ขออนุญาตวางไว้นี่ก่อน ปึ๊บ มันจะหลุดตัว เครื่องแกงซื่อๆ สิคนใส่ครับผม นี่ เดี๋ยวสิเบิ่งตอนปรุงเครื่องเด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิย้ายกล้องก่อน มาปรุงเครื่องกันครับ วันนี้เครื่องแกงใส่ลงไปเลย บ่าวกึ่มบ่ได้เอาน้ำมา เดี๋ยวเอาน้ำหยอดทีหลังครับ น้ำก้นโคกนี่ละ ตอนนี้ปรุงเครื่องให้พี่น้องเฮาเบิ่งก่อน บ่าวกึ่มสิใส่สองอย่างเลยเด้อครับเด้อ มื้อนี้ ใส่ขี้ปลาทู หรือว่าปลาร้าขี้ปลาทูกับน้ำปลาร้าครับผม สองอย่าง นัวๆ แซ่บๆ เลยครับ เดี๋ยวเด้อ นี่คือปลาร้าขี้ปลาทูครับผม นี่ ใส่ลงไปโลดทั้งตอนทั้งหยังละ นัวๆ เอา บัดนี้กะน้ำปลาร้านะครับ สองอย่างเลย นี่ นัวๆ แซ่บๆ แซ่บๆ นัวๆ โอเค ปิดฝาก่อน แป้งนัวครับผม พอ น้ำปลาจะเฝ้าใส่หลาย มันเกลือเข้ม ปลาร้าขี้ปลาทูกับน้ำปลาร้านะครับเนาะ จะจวดหนึ่งละ เอา โอเค ผักมีหยังแหน่ครับ โพลงไป คนก่อนก็ได้ เดี๋ยว เอา ครับ เป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวบ่าวกึ่มจะเอาน้ำหยอดจักหน่อย ผักก็ใส่ลงไปโลดครับ ผักมีหยังแน่ ดอกหอม แม่ใหญ่บอกว่าใส่ดอกหอมนำแน่ จัดไปตามคำขอผู้เฒ่า แล้วก็ผักอีตู่ลาวแน่ โอ้ ผักกะแยง หรือว่าผักอีออมสองสามต้น เด็ดๆ ใส่ลงไปครับผม หอมๆ นี่ ใบมะกรูดนำ คนให้เข้า โอ้ย น้ำลายไหลแล้วล่ะ <laughs> หิวข้าว แม่ใหญ่บ่จ่มในใจหรอบ่ แม่ใหญ่สิได้กินน้อกูว่าติ <laughs> อีกอึดหนึ่งแม่ใหญ่ถ่านแดงเอาละ ยกตั้งไฟก็คราวเดียวเดือดก็ใส่ได้เรียบร้อย แม่ใหญ่กินข้าวออกกล้องนำแน่มื้อนี้ เรียบร้อยครับผม เบิ่งดูนี่ ปลาแขยงบ่าวกึ่มบ่ได้คั่วขี้เลยครับ เพราะว่าเพิ่นมีแต่ไข่ล้วนๆ ครับผมนี่ คั่วแต่เงี่ยงออกครับ ตัดเงี่ยงซ้ายเงี่ยงขวาแล้วก็เงี่ยงหลัง ไปครับ ขึ้นตั้งไฟบัดนี้ เรียบร้อยครับผม หาฝามาปิด รอเดือดสุกก็กินได้แล้วครับ สุกเรียบร้อยครับผม บ่ต้องให้แห้งหลายดอก เอาไว้ซดน้ำแน่เนาะครับเนาะ นี่ครับ ปลาสุกแล้วเรียบร้อย นี่ ชิมรสชาติดูล่ะ พอดีบ่ ฝีมือบ่หันหน้าเนาะครับเนาะ การปรุง โอเค คำนวณถูกต้องครับผม แซ่บนัวทุกอย่าง ตักให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ นี่ ไปครับ กินข้าวบัดนี้ เดี๋ยวแม่ใหญ่สิเป็นลมก่อน <laughs> มา นี่ข้าวเหนียว ตักใส่ถ้วย ใหญ่ๆ เติบนี่ละ ตักใส่ถ้วยจนแบน พี่น้องเอฟซี ท่านผู้ชมเฮาค่อยเห็นเนาะครับเนาะ บ่าวกึ่มบ่ได้ปล่อยให้น้ำแห้งเบิดดอกครับ เอาไว้จุข้าวเหนียวแหน่จักหน่อย ฮ้อนแซ่บๆ เลย ปกติป่านนี้แม่ใหญ่กินข้าวแล้ว <laughs> บ่าวกึ่มคุ้มเพิ่นว่าอย่าฟ้าวกินเด้อว่า กินออกกล้องนำกันแน่ แม่ใหญ่บ่ได้ออกกล้องโดนนะครับเนาะ เอ้า กินแม่ใหญ่บัดนี้ เอาเติบผมมาเติบ บ่ กับข้าวมีหยังแหน่ อันนี้ต้มขาหมูบ่าวกึ่มต้มเมื่อวานครับผม อันนี้ ขัวยังเนี่ย
ไก่ใส่น้ำส้ม
อันนี้ขัว ไก่ใส่น้ำส้ม เนี่ยสวยมากเลย อันนี้ของเด็ดเมนูเด็ดมื้อนี้ครับผมนี่ หมกหม้อปลาแขยง เอาเนี่ย มาถ่ายเพื่อน
ไปที่ก็มาให้กันนะ
เอาเจ้าไปเจ้า ไก่เฒ่า มาเลยครับเด้อ รสแซ่บนะเว้ย นัวเนี่ย ข้าวเหนียวที่บ่ายโมงเนี่ย ถึงว่า
ตอนออกมา ตอนตก
นี่หลอกมันซื่อ มันบ่ได้ มันมาไกลเดี๋ยวตำกล้อง กันบ่ย่าน ไข่ครับ ไข่ปลาแขยง เขาบ่ถ้วยมาเท่าหลายเติบดิบ่ดิ แข็งมันมาต้ม ต้มคำ ก่อนไม่เยอะก่อนไม่เยอะ ก่อนไม่เยอะ กินตอนเนี่ยกินหมูเนี่ย
นั่น
ทำไก่เลย ทำไก่เลย
ไอ้เพื่อนมันไม่ได้เลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เขาคั่วเขาบอกมันเจ้า
บ่อยู่ข้างนอกมันกัดกัน กัดกันอยู่ข้างนอก
กัดกัน
แล้วก็บักอะไรอยู่จัก ก็ด่าวะ
หมูคำใหญ่ ไก่เจ๋มั้ง
ไก่ขี้เองมาเขาตีข้อหัก
ไก่เจ๋แล้วตับมันตัว
ข้อขาด ขอมันจะเหมือนแล้วจำเบิ้ล ก็แม่นะ
เอาอย่างผมเลยบ้าไม่เหมือนมันไง ไม่ทำพ่อ ไปสวยเลย ผมแรงมากดิสวดมาก เรื่องทำพ่อ
มันให้ลูกการนั่งไปเฮ็ดอยู่บุญเดือนอีก กิน
ดีตัวยำหน้าในลงไก่ไก่ข้างนอกบอกไก่ข้างล่างก็ลงกินของข้างล่างหลด นี่เขาเนี่ย
นี่ก็ที่ของเป็น
โอ้ หนาวเลย
มา ไปแม่นะตัวใหญ่
เป็นยังไงบ่ ไก่เท่าดีสุด ผลมัน ไม่ดีเนาะ อันป่ามันเลย หัวจะไข่นะเนาะนี่ไง
มันบ่ดี มันเดินไปแล้ว
เขาจะมีน้ำมีไหน
ไข่ไปหมด
เขาจะมีน้ำมีไหนหัวจะไข่ ผักหน่อยพอเนาะไม่ไง ผักหน่อยพอ งานไป
แล้วการมา นี่เนาะ กินข้าวบ่ มา
เดี๋ยวงานนึกกลับมาธุระอยู่ เดี๋ยวงานหรอบอก เดี๋ยวงานเหรอวะ โอ้
มากินข้าวมากินข้าวมากินยัง
ดีเลย นั่งเขา หมกหม้อปลาแขยง สมัครน้ำแกง เอาไปเนาะ
นี่ก็กระดูกใกล้ๆกันแหละ
มันมีต้นเนาะ ก็อยู่กับห้างยำ ไอ้กับห้างเนาะ
มาเรื่อยเลย มึงอ่ะ
ตอนนี้มันแรงมากแล้วว่ะ
ไม่เรื่อยมัน
ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อ อย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวกึ่มนะครับกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำ เพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึ่มครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับผม มันบ่มีขน พันไก่ตีบ่
กินง่ายดิเนาะ ว่าไก่
มันใหญ่เด่นใหญ่เด่น
ตัวแดงครึ่งๆเลยมาหา
ไก่ตีไก่ต้ม